ยอมรับนะครับ จะปวดแข้งปวดขาต้องห้ามบ่นเพราะอะไรก็คนยินดีอยากได้ร่างกายของที่แถมมาก็ต้องเอาด้วย แต่คนส่วนใหญ่ อยากจะได้แต่ร่างกายแต่ไม่อยากได้ทุกข์ที่มันมาพร้อมกับร่างกาย พระเจ้าเลยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะไอ้ตัวทุกข์เนี่ย ก็คือร่างกายนี่แหละ
ไม่เป็น
พอมันออกฤทธิ์มันก็กลายเป็นอะไร เป็นทุกขเวทนา ตอนที่มันยังไม่ออกฤทธิ์เนี่ย มันก็นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยเหมือนจะไม่มีทุกข์นะ พอเราเริ่มเมื่อยนั่นเรียกว่าทุกขเวทนาปรากฏแล้ว
ปวดตรงนั้นปวดตรงนี้
นี่คือตัวทุกข์ แสดงออกมาเป็นทุกขเวทนา แสดงอาการออกเป็นทุกขเวทนา
ทุก108
เนี่ย
ทุก108กัน
ใช่
มันอยู่ดีๆขึ้นมาแต่ว่ามันปวดตรงนี้
นั่นเราต้องมองให้เห็นโครงสร้างมันเห็นว่าที่แท้ที่จริงตัวทุกข์นี่เอง แม้ว่าเราจะเป็นสุขอยู่ก็ยังเรียกว่าตัวทุกข์เพียงแต่ว่าขณะนั้นไม่แสดงอาการ
มันปวดมันแต่ว่าปากมัน
ไม่รู้จะตอนดับ
ปากไม่บอก
เนี่ย
ทุกข์ไม่รู้จะตอนดับ
ตั้งแต่ปากมันเลยบอก
ได้พระเจ้าแสดงเรื่องอะไรสอนอยู่เรื่องใดเรื่องทุกข์ นี่ตัวทุกข์ เหตุของทุกข์คือความยินดีในตัวทุกข์ ถ้าอยากจะพ้นทุกข์คืออะไร ดับเหตุที่ทำให้เกิดตัวทุกข์ขึ้นมา เหตุมันดับหมดแล้ว มันจะไม่มีอะไรมาสร้างตัวขึ้นมาเพราะนั้นทุกข์จะสิ้นสุดลงที่นั่น อริยสัจสี่สรุปลงที่ตรงนี้แค่นั้นแหละ ถ้าเข้าใจตรงนี้
พอเข้าใจอยู่ว่ามีขันธ์ก็หมดทุกข์แต่ว่า พอทุกข์อะเราเกิดมาแล้วเนี่ยทำยังไงได้ ก็ต้องปล่อยวางใช่ไหมจ๊ะ
ต้องอดทนอย่างเดียว <laughs> ปล่อยวางสิ่งใดที่จะเป็น
ปล่อยวาง
ที่มันจะเป็น
ที่จะช่วยใจเขาไม่ให้เราทุกข์
ให้ใจเรามันก็ดีขึ้น ปล่อยวางและอดทนปล่อยวางได้เมื่อปัญญารู้ ปล่อยวางไม่ใช่ปล่อยวางง่ายๆนะ เมื่อรู้แล้วจะวางเอง จับก็ไม่จับ มันจึงบอกว่าเปรียบเทียบให้ฟังเหมือนสมมติว่าคนกินเหล้า พอรู้ว่าข้อเสียของเหล้าแล้วก็วาง คราวนี้บังคับให้กินก็ไม่กินเพราะอะไรนั่นถือว่าวางแล้ว แต่ว่าตราบใดที่ยังไม่วางก็ยังแอบไปกินอยู่ไปดมโอ้ยมันหอมนะชอบ
เป็นมือ
นี่เรียกว่ายังไม่วางเพราะอะไรเพราะปัญญายังไม่เกิด
ไม่ ตัดแขนตัดมือไว้จับแขนมันต้องปาก
เนี่ย
ก็ได้
แล้ว
ผู้ใด
ก็พาลำบาก
ก็ได้ไม่เจ็บ
ยิ่งเรา
พอปัญญาเกิดแล้วมันวางเอง
มันวางเองวางเองแต่ทำงานถึงจะเหนื่อย
ไม่ได้
ทำยังไงไม่ให้มันเหนื่อย
ทำงานต้องเหนื่อย
ต้องเหนื่อย
ทำงานมันต้องเหนื่อยสิ
แต่ถ้าเราไปคิดว่าเรา
ขันติ
ถ้าไม่อยากให้เหนื่อยก็หยุด
มันทุกข์แท้ไม่เหมือนคนอื่นก็ยิ่งเหนื่อย เนาะก็ยิ่งเหนื่อย
ขันติความอดทนอย่างเดียว
แต่ต้องอดทน
นั่นนั่น
ตราบใดที่มีร่างกายอยู่จะต้องทุกข์จะต้องทำเพื่อมัน
เจ็บไหมนะอก
ถ้าไม่อยากจะทุกข์แล้วสมมติเราทำงานระเบิดแล้วไม่อยากทุกข์คุณต้อง
ถูกมันก็ไม่เหนื่อย
ถึงพระนิพพานเท่านั้น ถ้าพอเบื่อหน่ายแล้วจึงคิดจะไป ถ้าไม่เบื่อไม่คิดจะไป คนที่มีปัญญาก็จะหาทางที่มันจะไปยังไง
อยากจะมีปัญญา
เพราะฉะนั้นพอจะไปไงก็เริ่มเรียน
เราจะมีปัญญา เราจะมีปัญญาเรียน
นะ ทางไปมันมีอยู่นะครับแต่คนปฏิบัติไม่ค่อยมีเพราะอะไร เพราะขี้ลืมง่าย ทีแรกก็ทุกข์กูกุ้มใจจะตายพอไปอ่านหนังสือสองครับกูเบื่อแล้ว ลืมแล้วลืมกับทุกข์แล้วนอนดีกว่าสบายดีเห็นไหม
เออนอนนิดเดียวมันสบายนิดเดียว
มันลืมง่าย
เดี๋ยวมันก็บ่นว่ามัน
ลืมความทุกข์นี่ลืมง่าย
ไม่สบาย
สิ่งที่ลืมง่ายคืออะไร ก็อวิชชามันก็ส่งมาเฮ้ยไม่ต้องไปหรอกนอนดีกว่าเมื่อยนั่งอ่านหนังสือปวดหลัง
เออนอนไปนอนมาแล้วก็เหนื่อยอีก
นั่งสมาธิโอ้โหนั่งนานเมื่อยยุงก็กัดเฮ้ยนอนเถอะ นะมันก็จะกระซิบเราเรื่อย
มันชนะเราเรื่อย
ชนะเราเรื่อยสุดท้ายเราก็ไม่พ้นไป
ชนะเราอยู่แล้ว
ไอ้กิเลสเนี่ย
จาก มันได้ เพราะฉะนั้นคนที่จะไปจริงต้องตั้งมั่นจริงๆต้องมุ่งมั่นจริงๆ
ค่อยๆค่อยๆหลีกไปทีละน้อย
ร้อยชาติพันชาติไปไม่ได้
เนี่ย
ค่อยๆค่อยๆไปทีละน้อย
เราทางฟังไว้ให้ใช่ทางกลาง
บอลอยากไปไหมนิพพาน
เราเป็นศูนย์กลางของความสุขุม
บางคน บางคนยังไปไม่ถึง
พูดตรงๆอยากไปมันยังไม่อยากไป
วันบ่กินเหล้าบ่สูบยาก็
ยังไปไม่ถึง
ตอนนี้ยังไม่อยากไปเพราะอะไร
เขา
เพรา
ยังไม่ทุกข์ไง
ะทุกข์ยังไม่ปรากฏ
ร่างกายเขายังแข็งแรง
เออ
ทุกข์ยังไม่ปรากฏ
เออยังไม่ปรากฏ
ทุกลักษณะยังไม่ปรากฏชัดแจ้ง
อย่างเรานี่มันมา
วันนี้เริ่มทุกข์เริ่มปรากฏแล้ว
หลายอย่างแล้ว
พระอาจารย์
พอทุกข์เริ่มปรากฏก็เริ่มแล้ว
เอออันนี้มาหลายอย่างแล้ว
พระอาจารย์เขามองเขาอ่ะในรูปอ่ะเขายังงามอยู่
แน่
แต่เราเนี่ยผมก็งอกหน้าก็เหี่ยว
ของเรา
เพราะเราเห็นมาแล้วใช่ไหม
โอ้ยมัน ไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงเลย
เราผ่านมาแล้วเราเข้าใจมาแล้ว
ความปวดมาแล้วความเจ็บมาแล้วเนี่ยเขายังหนุ่ม
เข้าใจมาแล้ว
คนยังหนุ่มอยู่ก็ยังคิดไม่ออก
อยู่เขาเสียดายชีวิต
ยัง
ไม่ว่าเขาหรอก
มันไม่เห็นทุกข์ตรงไหนเลย
ไม่ถึงทุกข์
ทุกตรงไหน อยากกินอะไรกินแล้วก็อร่อย
ว่าทุกข์ไม่เห็นมันทุกข์ตรงไหนเลย
องค์กรว่าโหลุงน้อยว่าบ่ไปดอกนิพพานสิไปเป่าแคนสู่เทวดาฟัง
ใช่ป่ะไม่เห็นทุกข์ตรงไหนเลย
เรายังบอก
ทำงานเหนื่อยแทบตายยังบอกไม่ทุกข์เลย
เงินว่า
เออ
อยากจะได้เมียสักคนก็บอกว่าไปทำงานหาเงินมาก่อน
นี่ไม่
โอ้
200,000 2 บาท
เออ
ถ้าไม่ได้เงินไม่ต้องมาเลยโอ้โหไปทำนาแทบตายเลยก็ยังว่าไม่ทุกข์เลย
เออ
อันนี้ไม่ต้องรู้ด้วยตนเอง
เว้า
ทำนาหัวดำหัวแดงก้นโควิดบอกไม่ทุกข์เลยทุกข์จะตาย
ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยตนเองบอกกันไม่ได้
ใช่ไหม ทุกข์จะตายแต่ความรู้สึกว่าไม่ทุกข์
พอได้แล้วยิ่งทุกข์ขึ้นไปอีก
พอได้แม่เมียแล้วนึกว่าสบายโอ้
โอ้ยไม่ใช่ยิ่งทุกข์ขึ้นไปอีก
โหที่ไหนได้ ทุกข์สองเท่าเลยทีนี้
ว่าเป็น10ว่ะ
โยมเมื่อเช้าเนี่ยฟังเทศน์
จะได้
ว่า
ไม่แค่สองแล้วว่ะ
ทำความของ งงนะ
หลวงปู่อ่ะอายุ90กว่าแล้ว
นั่นแหละถูก
เนี่ย
หลงมีครอบครัวได้ยังไงเรา
พ่อแม่ตายตั้งแต่เล็ก พ่อก็ไม่มีเมียใหม่ก็
กอง
อยู่ดีๆ
ไปอยู่
กิเลส
ไม่ชอบ
กับแม่เลี้ยง
กองกิเลส
อีกไม่กี่ปีพ่อก็ตาย
เออ
แกก็ไม่ได้เรียนหนังสือ
นึกว่าจะรอดแล้วนะ
ก็ไปเรื่อย
ยังมีคนมาขอ
ไป ก็ไปเจอแม่ไม้
ไปสิ
เนี่ย
ไปหาปลา ไปหาปลาก็ไม่ได้โอ้ยกลับมาเมียด่าว่าไปหาทำอะไรอยู่ไม่ได้
ไปตามกรรมของเรานี่แหละ
เมียก็ด่าที่เสียหายแกก็มานึกว่าถ้าอย่างนี้ก็คงอยู่ไม่ได้ แล้วก็ทิ้งมาบวช
ตามกรรมของเรา
ที่มาบวชทุกวันที่เป็นพระอาจารย์พระ หลวงปู่อะไรเนาะเนี่ยลืม
เนี่ย
ท่านประวัติท่านหนังสือก็ไม่ได้ ไม่ได้เลยไม่ได้เรียน
ถ้าคนเขาคิดได้เขาก็จะคิดไปในแนวนั้น
ทีนี้พยายามไป
คนเดียวก็ทุกข์จะตายแล้วนี่คนมีเมียก็ทุกข์สองคนสองเท่า
มีสองมีสามมีสี่มี
มีลูกก็สามเท่าสี่เท่าขึ้นไปอีก
โอ้ยปวดหัวหนัก
ทีนี้ก็โอ้ยมันนึกได้ว่า ถ้าอยู่ก็เป็นทาสเขาแน่ไป
มีลูกมีเหลนมี
เนี่ย
หลานเราก็แล้วไปเลี้ยงอยู่ปวดหัว
หนีไปบวชหนีไปบวช บวชหนังสือก็ไม่ได้ก็อาศัยพระให้บอกค่อยบอกค่อยแกะ
เป็นพ่อไข่เป็นพ่อไอ้ต้น
ก็เรานี่แหละ
อีกมากับบ่ม่มอีกเกิดลูกเป็นหยังมาเดี๋ยวเขาก็โทรมาอีก
ตัวดี
เนี่ยพอลูกทุกข์เป็นไรทุกข์เข้าไปอีกเห็นไหม
ทุบเข้าไป
โอ้ย
เหมือนพระทำนายว่าทุกคนอยากได้อะไรอะไรมีความสุขที่สุดบางคนว่า ได้ผู้หญิงที่เรารักแล้วก็มีลูกสุขที่สุด
มันไม่ใช่
คำตอบว่าการปล่อยวางสุขที่สุด
เนี่ย
ถ้าปล่อยวางน่าจะสุขขึ้น
ส่วนคนอื่นเขาก็เห็นว่า ครอบครัวมีความสุขที่สุด
จ้ะมีลูกแล้วก็มีฐานะดี
เขาก็ว่าครอบครัวเราสุขที่สุด
มีฐานะมีรถมีลามีอะไรร่ำรวยจะสุข
เต็มบ้านหลานเต็มเฮียน
มีร้อยล้านก็จะได้พันล้านไง
เนี่ย
จะสุขอีก
นั้นความสุขที่ว่าเนี่ยไม่ใช่มองมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง
ถ้ามองให้ดีมองให้ละเอียด
มันไม่ใช่
จะจริงมันพระท่านว่า
มันสุขแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ทุกข์
สุขคือการปล่อยวาง
นึกนึกคิดคิดกันแล้วกันใจไปใจมัน
สัญญากับเราซื้อ
ก็เหมือนเราไปทำงานอ่ะ
ใจไปใจม
ไปแล้วก็เข้าเฉย
ัน
ไปทำงานทั้งวันทุกข์ทั้งวันพอเรากลับมากินข้าวสุขแป๊บเดียวเองครึ่งชั่วโมงเอง สบาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นก็ไป
พอกินข้าวเสร็จไปอีกแล้ว ทุกข์ทั้งแต่
อาปากหวอ
ว่าความรู้สึกที่เราไม่ได้พิจารณาเราจึงว่ามันไม่ทุกข์เพราะอะไร
ขาย
เราไม่ได้พิจารณามันว่านี่มันคือความทุกข์
แล้วไอ้ความทุกข์อ่ะ
เดิน
สมมติว่าไปถางหญ้านะ วันนี้ได้ต้นหนึ่งได้กอหนึ่งต้นมะม่วง
เป็นของซ้ำ
โอ้ก็สุขไปแล้วได้แล้วแล้วได้ทำแต่ความเหนื่อยมันหาย
เนี่ย
ตัวแม่แล้วอะไร
เนี่ย
สติมันลืมไปเราทุกข์
บอกว่าคนเรามันลืมง่าย
ลืมว่าเราทุกข์โอ้ก็ปวดหลังปวดขาปวดแข้งก็ไปทำ
เหนียวไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาอีกให้มันได้อีกสองต้น
ลืมง่าย
ลืมว่ามันทุกข์
ลืมง่ายก็เลยต้องทุกข์กันเรื่อยไป
สติมันลืม
จึงบอกว่า เบื่อหน่ายสังขารธรรมโดยลำดับ คณะคำว่าเบื่อหน่ายเนี่ยเกิดยาก ถ้าไม่พิจารณาจริงเกิดไม่ได้หรอก มันไม่เบื่อหรอก
แต่ โยมว่าถ้าเราเบื่อการทำงานเราจะไม่ทุกข์
เหนียว
ถ้าเราเบื่อไม่ใช่มันไม่ทุกข์นะ
ไปงาน
พอเราเบื่อเราจะหาทางไป
ที่ตอนนั้นงาน
ถ้าเราเบื่อหน่าย เราเห็นแล้วว่าสภาพที่เราอยู่ทุกวันเนี้ย มันเป็นอย่างนี้ เกิดแก่เจ็บตายทุกเป็น เราจะหาทางไปคืออะไร หาทางไปคือจะเริ่มศึกษาเราเรียน
ที่หนัก
หาวิธีที่จะไป คือวิธีจะไปไหน จะไปนิพพานเขาไปยังไง แค่